สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเก็บลูกพลับกันนะครับ ช่วงตุลาเป็นช่วงเก็บฤดูนะลูกเก็บลูกพลับ เนี่ยครับเรามีต้นพลับอยู่2ต้น ปกติปีที่แล้วเนี่ยออกมา100กว่าลูก แต่ว่าปีนี้เนี่ย อากาศมันหนาวซ้ำทำให้ดอกไม้มันตายไปแล้วมันออกใหม่ ตอนนี้เลยมีแค่20กว่าลูกคิดว่า แต่ว่าดีก็คือลูกมันใหญ่ขึ้น เมื่อก่อนลูกมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วลูกมันเล็ก นี่ครับ ลูกแรกสุกแล้ว นะครับ เนี่ยพร้อมเก็บแล้วอันนี้ให้ดู สุกกำลังดีแล้วก็บิดบิดบิด อันนี้ก็ใช้ได้ครับ นี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังได้อยู่แต่ตรงนี้ยังไม่
ตรงนั้นยังเขียวเอาตรงลูกนั้นก่อน
คนเก็บ อันนี้ได้แล้ว นี่ เขียน ว่าได้แล้ว
ต้นนู้น
อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ
ต้นนู้นสิ
อ๋ออันนี้ก็ได้นะ
มันยัง
อันนี้ลูกเล็กแต่ว่าคิดว่าโอเคแล้ว
จริงเหรอเหมือนว่ามันเขียวอยู่ รออีกนิด ต้นเนี้ยโอ้ยต้นนี้เลย
ต้นนี้มีส้มๆอยู่ข้างใน
เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะคะลูกพลับที่เราเก็บมาจากต้นหน้าบ้านนะ
เนี่ยที่เก็บมาเป็นแบบนี้นะครับ
ลูกก็พอสมควรนะหวานว่าก็ลูกก็เท่ากับที่เขาขายเลยนะลูกก็ใหญ่ใช้ได้แต่ว่ามันจะมีแบบลูกนั้นอ่ะ มันจะแบบ เหมือนจะ ใกล้ๆจะมีแมงมาเจาะอ่ะก็เลยรีบเก็บมาก่อน ใช่ไหมแมงเจาะ
ไม่รู้สิ โอเค
ก็อันนี้คือที่ปอกแล้วนะคะ มีทั้งอันนี้คือสุกนิดนึง แล้วก็อันนี้แบบที่ยังกรอบๆอยู่นะ ให้สมชายชิม
แล้วแบบสุกก่อน
เละๆ
เนี่ยเละ
เละเลยอ่ะ ไม่งั้นกรึบๆ
ครับกรึบๆไม่มีเม็ด
เอ้ยลูกพลับบ้านเรา
ไม่มีเม็ดเลย
ไม่ค่อยมีเม็ดอ่ะ
กรึบๆไม่มีเลยเนี่ย
เนี่ยเละแล้วอ่ะ
อ่ะหวานกิน
ชิมไปเลยชิมไปเลย
เนี่ย เป็นเจลลี่
อันนี้คือเวลาหวานปอกนะ พอปอกเสร็จต้องเอาช้อนตักเลยนะ เพราะว่าไม่สามารถปอกเปลือกได้ <coughs> กรึบกรึบหวานหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบกรึบกรอบกรึบกรึบ
แล้วแบบ
แต่อันนี้แบบไม่ค่อยไม่สุกเละ
ยังกรอบๆอยู่เลย
นี่ไม่สุกเละ
ก็หวาน หวานไหม
อืม
หวานใช่ไหม สรุป ปีนี้ประมาณ กี่ลูก
20 กว่าลูก
แค่นั้นเหรอ
ที่นี่ไม่เยอะ
ปีนี้ไม่เยอะแต่ว่าลูกก็ค่อนข้าง
ลูกใหญ่
ถ้าเราปล่อยให้มันติดลูกเยอะๆบางทีมันก็จะแบบว่า
เบียดเบียดกันนะลูกมันเล็ก
มันเบียดแล้วมันจะลูกเล็กค่ะ ก็คือจริงๆเขาแนะนำว่าให้ริดทิ้งบ้าง เพื่อที่ว่าลูกมันจะได้แบบว่าได้ขนาดใหญ่ขึ้น ถือว่าคุ้มไหม ปลูกมากี่ปีละ ปีนี้เราเก็บ
3 ปีแรกลูกเดียว
<laughs> ปีแรกลูกเดียว
ปีที่2เนี่ยเป็นร้อยนะ
เราไม่คิดว่าถึง 100
ก็ ไปดูลูกเก่าๆดู แต่ลูกเล็ก
ลูกเล็กแต่เยอะ แต่มาปีเนี้ย ลูกน้อย แต่ว่าลูกใหญ่
โต
คือมันออกมาช่วงหนึ่งแล้วมันก็ เหมือนจะอุ่น ใช่ไหมเหมือนจะอุ่นมันก็
มันก็ออกดอก
มันก็ออกดอก พอเสร็จแล้วหลังจากนั้น
แต่พอเมษา
หนาว
เดือนเมษามันกลับไปแข็งอีกครั้งหนึ่ง ดอกไม้เลยหงิกตาย
แล้วมันก็ออกใหม่ ก็เพิ่งมาล็อตเนี้ยที่มันสามารถเป็นลูกได้ ก็ สรุปว่าประสบความสำเร็จ เดี๋ยวไว้ นี่คือที่ต้นยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ เหลืออีกสักกี่ลูกอะ
10 กว่าลูกนะ
10 กว่าลูก
อืม
โอเค ก็เดี๋ยวเก็บที่เหลือหมดแล้วก็คงหมดแล้วสำหรับปีนี้ก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับลูกพลับปีหน้าค่ะ ก็มีอยู่แค่2ต้นนี่แหละ มันก็ ออกพอๆกันเนาะ2ต้น
อืม
โอเค แล้วค่อยไปเจอกับคลิปลูกพลับใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ